สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมพี่อ้วนในช่องพี่อ้วนฉึกๆ Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะพา มาทำ บั้งปลาซิวครับขวดปลาซิวนะครับ คือวันก่อนนะผมไปเห็นขวดปลาซิวนะครับ แล้ว ในขวดเนี่ยมันมันมีปลาตะเพียนนะครับ ก็ตัวประมาณนี่ครับ สามนิ้วนะครับ เข้าไปในขวดเหยื่อนะครับแล้วมันมันขึ้นไป ในขวดใหญ่ไม่ได้นะมันก็เลยติดอยู่ในนั้นนะครับประมาณสี่ห้าตัวนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้ เราเพิ่มจาก สเกลขวดปลาซิวนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหมนะครับ เป็น ขวด ปลาตะเพียนอ่าเอาง่ายๆแล้วกัน วันนี้เราก็เลยจะมาทดลองทำก่อนครับทดลองทำก่อนนะว่า อ่าทำขวด ปลาซิวขนาดใหญ่เนี่ย ทำยังไงนะครับ นะ ผมก็เลยคิดว่าจะทำ ขวดขวดใหญ่ๆดูครับ นะครับ ผมก็เลยไป หาตามบ้าน นะครับตามห้องเก็บของเก่าของผมนะครับผมก็จะไปพบนี่ครับนี่เลยครับ น่าจะเป็นขวดขวดน้ำ นะครับ เดี๋ยวพอดีนะครับมันมีเดือยเดือยเดือยตรงนี้นะ ขวดน้ำประมาณสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ขวดน้ำกลมๆ อันนี้มันมันรั่วครับมันรั่วเขาเลยไม่เอานะครับแต่ผมซ่อมไปแล้วล่ะครับมันมัน มันจะต้องไม่รั่วนะครับขวดที่ เราจะเอาขวดนี้นะครับนะ เจาะเป็นที่พักนะครับปลานะครับแล้วเอาขวดนี้ไปใส่เหยื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันเลยนะครับ เราก็เจาะเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ นี่ครับอันนี้อันนี้ได้แล้วนะครับ ที่จะอันนี้เข้านะ พอไหมไม่พอนะครับเอาเจาะเพิ่มอีก ท่านไหนจะทำตามก็ลอง ให้ผมลองดูไปก่อนนะครับ ไปดูผลลัพธ์มันก่อนนะครับ นะ ไปทำนะครับอ่ะเสร็จแล้วครับ ส่วนอันนี้ก็ นะครับเสร็จแล้วนะครับ สีด้าน เจาะเจาะรูนะครับนี่ครับเจาะรูนะครับ มันทั้งสี่ด้านนะครับแล้วก็ จากนั้นก็ใส่ครับอันนี้อาจจะใส่ยากนะครับเพราะมันแข็ง นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ขวดปลาซิว ผมตั้งชื่อมันว่า ขวด ปลาซิวแห่งความละโมบนะครับอ่า คือเราโลภมากนั่นเองนะครับเพื่ออยากจะได้ปลาตัวใหญ่ อ่าโอเคเดี๋ยวสักพักเราก็จะไปซื้อเหยื่อมาฮะ ผมตั้งใจว่าอันนี้จะใส่โลนึงเลยนะฮะเหยื่อ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยว ไปดูตอนใส่กันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับตรงนี้ท่านผู้ชมคือ นี่ครับมันจะมีปลา เข้าเยอะมากเลยครับ มันก็เลยจะต้องเอาตัวนี้มาใส่ลองดูครับ ก็คือตัวนี้มันจะตื้นหน่อยครับเราต้องขุดลงไปหน่อย ขุดลงไปนะครับเพื่อจะใส่ บั้ง นี่ครับมันจะเห็นว่ามันจะมีพวกปลาขาวนะครับ ปลาขาวปลาเก้งปลาสามเหลี่ยมนะครับเยอะนะครับ ก็เลย มันจะใส่บั้งปลาซิวแล้ว มันจะมีบางตัวครับ ขึ้นมาไม่ได้ ฮะ ก็เลยจะต้อง อ่า อันตัวนี้เอาออกไปนะครับตัวนี้ออกไปก่อน เราจะเอาบั้งแห่งความละโมบมาใส่แทน เดี๋ยวขุดก่อนครับ ได้แล้วนะครับเราก็จะมัดไว้ มัดนี้ไม่ได้กลัวหายแล้วคือกลัว น้ำพัดไป มาถึงแล้วครับ ท่านผู้ชม อ่าบั้งไหปลาซิวแห่งความละโมบของเรานะครับนะ ขวดปลาซิวแห่งความละโมบวันนี้เราจะมายาม ขวดปลาซิวแห่งความละโมบนี่แหละครับเนี่ย เห็นตัวมี มีตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมยามไม่ดูว่ามันมีเยอะเท่าไหร่ครับขออนุญาตตั้งกล้อง ตั้งกล้องนะ เป็นตรงนี้เนาะเห็นเนาะ โอเคขออนุญาตไปยามก่อนครับ โอ้ เยอะเลยครับ ส่วนมากก็ปลาซิวครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับ โอ้ ในนี้ก็มีครับ แต่ว่าเหยื่อเหยื่อเกือบหมดเลยครับท่านผู้ชม อืมเหยื่อ ถูกกินเกือบหมดเลย ขันทั้งนี้เออ นี่ครับเหยื่อเหยื่อถูกกินเกือบหมดเลยครับเดี๋ยว อืม ก็มีพวกที่ไม่ยอมลงด้วยนะครับ โอเคเราเอาพวกนี้ลงไปก่อน เราสายและก้อนหิน ไปอุดไว้ครับก้อนหินนี่เราไว้ถ่วงครับ เอาออกก่อน ก้อนหินเราไว้ถ่วงเวลา การมันปิ้นนะครับ การมันตะเคียงนะครับ เคลียร์ปลาลงไปในถังก่อนโอ้โห ลงไปดิ เออนะครับ เรามาเทดูครับว่าจะได้เท่าไหร่ เทไงเนี่ยอ๋ออย่างนี้บอก โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วครับนี่ครับ อ่า บางเดียวนะครับเนี่ย ถือว่าโอเคครับแต่ว่า ก็ไม่คุ้มค่าเหยื่อหรอกครับ <laughs> ก็ต้องใส่ไว้หลายๆวันครับเออนะ เหยื่อถูกกินไปเกือบหมดเลยครับนี่เห็นไหมนี่ เหยื่อถูกกินไปเกือบหมดเลยนะครับ นะ นี่ครับผลงานไหปลาซิวของละโมบก็ ไหหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้คุ้มกับ เหยื่อหรอกครับแล้วก็ แต่ไม่แน่ครับใส่หลายๆวันครับเพราะว่าเหยื่อครั้งหนึ่งอาจจะ ใช้ได้ไม่หมดนะครับเราก็อาจจะใช้ได้สองสามวัน นะครับ อาจจะมีตัวใหญ่ แต่แปลกครับวันนี้ตัวใหญ่ไม่เข้าเลยครับ แต่ก็ได้เยอะอยู่ครับ ก็ประมาณสองขีดเลยครับตัวหนึ่ง อ่า ขวดขวดใหญ่นี้นะครับก็ได้เยอะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับตอนนี้ผมทดลองให้ดูแล้วนะครับว่าการทำขวดปลาซิวขวดใหญ่นั้น ทำได้ครับแต่ว่าการที่จะคุ้มทุนนั้นน่ะยามหนึ่งครั้งนะครับ ไม่คุ้มทุนนะอาจจะเราอาจจะต้อง ยามไม่หลายครั้งครับ นะครับเพราะว่าเหยื่อครั้งหนึ่งอาจอยู่ได้ไม่นานหรอกครับอาจจะอยู่ได้สัก สองวันครับ ถ้าอยู่สองวัน ถ้าปลาไม่กินหมดก่อนก็ อาจจะคุ้มทุนอยู่ครับ นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ชมมาถึงตอนนี้ครับ <laughs> ขอบคุณอีกแล้วนะครับ นะครับปลาเราก็ได้ประมาณนี้ครับนะ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องพี่อ้วนฉึกๆ Channel ด้วยนะครับ อ่ามาดูว่าคลิปต่อไปของเราจะเป็นอะไรครับนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ